วันอาทิตย์บอกเขาไปเลยครับบอกจะกลับไปปล่อย
อีกครั้งเนาะ
ให้ซีครับอีกครั้ง
ครับท่านผู้ชมเด้อนะครับขออนุญาตบันทึกเสียงนะครับแป๊บหนึ่งนะครับเด้อคนศรีสะเกษนะครับว่าวันอาทิตย์วันอาทิตย์สิฮอดนี้เนาะของงวดวันที่หนึ่งธันวาคมนี่เนาะครับ คนศรีสะเกษจะมาวางแนวทางอีกครั้งนะครับ คนศรีสะเกษครับสำหรับงวดวันอาทิตย์นี้สิปล่อยนี่ พิเศษเลยบ่ครับหรือจังไดครับ
คือปล่อยครั้งเดียวจบเลยครับบ่มีการว่าสิมีอีกครั้งต่อไปคือว่าแบบปล่อยก็คือว่าครั้งเดียวจบ
อ๋อต่องวดนั้นให้ครั้งเดียวจบคือว่าต่องวด
สองงวดแล้วบ่มีการว่าสิปล่อยอีกครับ
อ๋อคือว่าบ่มีการว่าสิเพิ่มตัวเลขเพิ่มหยังขึ้นไปเนาะ
ใช่ครับบ่เพิ่มบ่เพิ่มคือว่าสิเฮ็ดให้เงียบเงียบแล้วก็สิปล่อยเทื่อเดียวจบเลยครับ
ครับวันอาทิตย์นะครับผมท่านผู้ชมเด้อนะครับวันอาทิตย์มีนัดกับ
วันอาทิตย์ เดี๋ยวจะแอด สะดวกจะโมงโทรมาเลย
ครับ ครับผมก็
นัดกันจักโมงดีว่ามา
ครับผมเอาตามคนศรีสะเกษว่างล่ะครับผม
บ่ผมว่างตลอดครับวันอาทิตย์ว่ามาโดด
อ๋อครับประมาณบ่เกินเที่ยงเนาะประมาณวันอาทิตย์บ่เกินเที่ยงนะครับ
ครับได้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  ได้ครับได้
ลงคลิปได้ก็ประมาณบ่เกินบ่ายโมงบ่ายสองน่าจะได้เห็นคลิปของคนศรีสะเกษ
โอเคครับ
ครับจังใดก็ฝาก เอฟ ซี นำแน่เด้อครับผมนะครับถ้าท่านใดที่ยังตามคนศรีสะเกษอยู่ก็
ครับอยากจะ ก็อยากให้เอฟ ซี ได้ทุกคนนั่นแหละ
ครับสูตรตัวนี้เป็นสูตรตัวใดครับอาจารย์สิเฮ็ดในสูตรงวดนี้นะครับ
สูตรเก่าของผมนะครับสูตรเก่าตั้งแต่ถือว่ามันเข้ามาทุกทุกครั้งนี่แหละ
ครับแต่งวดวังหนึ่งที่คนศรีสะเกษบ่ได้วางมานี่ส่งมาให้ก็มีห้าเจ็ดเจ็ดห้าอยู่ได้ครับ
ก็มีครับมีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดเจ็ดเจ็ดห้าแล้วก็เจ็ดหกแม่นบ่
ครับผมแม่นครับมีเจ็ดห้าอยู่แต่
ครับเลขล่างมันพลาดเลขล่างแห้งขนาดบ่ใกล้เลย
ครับ ครับผมแต่กับผู้ใดเพิ่นซื้อเพิ่นก็น่าสิลงทุนทั้งหมดนั่นแหละครับเพราะว่าเลขคนศรีสะเกษนี่บ่หลายตัวเนาะ
เอาสูตร ครับแมน ครับแมน
อย่างน้อยก็ สองตัวสามตัวจังซี่นะครับผม
บ่เกินนั้นครับบ่เกินนั้น
นะครับก็ยืนยันนะครับเด้อท่านผู้ชมนะครับเฮามาไก่ไล่ก่อนนะครับมาคือประชาสัมพันธ์บอกข่าวว่าคนศรีสะเกษจะกลับมาวางแนวทางอีกครั้งในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมวันอาทิตย์นะครับผมนะครับประมาณเที่ยงก็จะได้โทรหาประมาณบ่ายโมงก็น่าจะได้ลงคลิปเนาะ
ครับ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 
ครับต้องขอขอบคุณศรีสะเกษหลายๆนะครับเด้อนะครับผมที่ให้แนวทางครับ
ครับขอบคุณครับแอดขอบคุณครับแอด
ครับสวัสดีครับ